นี่ฮะหลังจากที่ลุงตู่เนี่ยเขาเรียกว่า ปล่อยหมัดเด็ดครับ นะหมัดเด็ดลุงตู่ หลังจากตั้งรับมานานกับ fake news กับฝ่ายค้านนะครับในเรื่องของอ่า วัคซีนโคโรนาวัคซีนโควิดต่างๆโอ้โดนทุบโดนต่อยโดนทุบโดนต่อยด้วย fake news ปรากฏว่าลุงตู่สวนหมัด uppercut เปี้ยงเข้าไป ด้วยหมัดเด็ดหนึ่งร้อยยี่สิบวันเปี้ยง ฮะ ทำเอาเรียกว่าอือหือน็อกกันทั้ง น็อกกันทั้งฝ่ายค้านนะครับดิ้นดิ้นผักผักเงี้ยโดนเข้าเนี่ยนะถ้าเป็นนักมวยก็โดนเข้าเนี่ยบาบแล้วก็น็อกอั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 ก นะเรียกว่าราคาต่อรองนี่พุ่งเลยครับ นะ เพราะว่าอะไรฮะ นะตอนนี้ออกอาการดิ้นครับฝ่ายค้านนะออกอาการแบบออกมาขัดขวางสุดฤทธิ์บอกเลยบอกนี่เสรีมาก่อนเลยเสรีบอกโอ้ลุงตู่นี่ควรจะลาออกได้แล้วโกหกประชาชนนี่ นะฮะ นะฝ่ายค้านต่างๆก็รวมหัวกันเพื่อไทยก็ออกมาเป็นไปไม่ได้ทำไม่ได้นี่นะฮะ นี่ครับฝ่ายค้านฮะจำไว้นะครับพี่น้องประชาชนครับ นะฝ่ายค้านที่ไม่มีความคิดสร้างสรรค์ไม่มีประโยชน์กับประเทศนี้เลยฮะ ในขณะที่นายกเนี่ยกำลังจะพาประเทศไปสู่ การเปิดประเทศการพาพี่น้องประชาชนอยู่ดีกินดีเนี่ย การกลับมาทำมาหากินอีกครั้งเนี่ย ฝ่ายค้านก็ ค้านหูดับตับไม่ค้านไม่ดูตาม้าตาเรือ นะ มันไม่อยากให้พี่น้องเนี่ยนะฮะกลับมามีชีวิตปกติครับ ไอ้ฝ่ายค้านมันไม่อยากให้พี่น้องกลับมากินดีอยู่ดีฮะ มันอยากให้ลุงตู่ทำไม่สำเร็จครับมันอยากให้ปิดประเทศต่อไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆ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 นะ มันอยากให้ปิดประเทศเป็นยาวๆไปเลยมันจะได้เอามาโจมตีลุงตู่ครับ มันจะได้เอามาเป็นประโยชน์ทางการเมืองในการที่จะไล่ลุงตู่ฮะอ่ะอันนี้พูดกันตรงๆภาษาชาวบ้านชาวบ้านครับ นี่ฮะ ถามว่าทำไม่สำเร็จทำไม่สำเร็จเนี่ยนะ เออ ทำไมทำไมแทนที่จะช่วยกันนะ ทุกทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องช่วยแหละการกันแหละครับ นะในการเปิดประเทศอะนะทุกฝ่ายทุกความร่วมมือต้องช่วยกัน มันถึงจะเปิดได้ มันถึงจะไปได้แต่ถ้ามัวดึงขาดึงแข้งเดี๋ยวปล่อย fake news ต่างๆนานาอีก ขัดขาขัดแข้งนี่ก็ไม่ต้องเปิดละครับ พยายามจะขัดทุกวิธีอ่ะไม่ให้ลุงทำสำเร็จอ่ะ ไม่ให้ประชาชนพี่น้องลืมตาอ้าปากไม่ให้ประชาชนพี่น้องคนไทย เรียกว่ามีชีวิตที่ดีขึ้น พยายามขัดทุกวิถีทางอ่ะ อ่ะ เตรียมศูนย์พันได้เลยนะครับ ฝ่ายค้านฮะ พี่น้องประชาชนทั้งหลายครับดูไว้ฮะ ฝ่ายค้านเอาชีวิตพี่น้องมาเป็นเขาเรียกว่าเล่นการเมืองครับ นะ แทนที่จะช่วยกันเออเปิดได้ครับเปิดได้ขอแต่ว่าต้องปรับปรุงตรงนั้นปรับปรุงตรงนี้นี่เขาเรียกว่าฝ่ายค้านที่สร้างสรรค์เนี่ย ไม่ใช่ว่าโอ้ไม่ได้โกหกปิดไม่ต้องเปิดหรอกปิดไปเถอะเจ๊งไปเถอะประเทศเนี่ยเจ๊งไปเถอะลุงลาออกไปเถอะอย่างเงี้ยอย่างนี้เขาเรียกว่าไม่สร้างสรรค์นะ นะ มือไม่พายเอาเท้าราน้ำอีกต่างหาก ไม่ทำอะไรและไม่ช่วยอะไรสักอย่าง เป็นฝ่ายค้านก็เป็นฝ่ายค้านให้มันสร้างสรรค์หน่อย นะฮะ ค้านโดยแบบตะพึดตะพือค้านแบบนี้ค้านแบบ เขาเรียกว่าค้านแบบ ไร้มันสมอง นะครับ นะ ประชาชนจำไว้ครับประชาชนจำไว้ไอ้พวกฝ่ายค้านมันเอาพี่น้องประชาชนมาเล่นการเมือง คราวหน้าเลือกตั้งอย่าไปเลือกมันอีก อย่าไปให้มันลงคะแนนให้มันอีก นะครับ ให้มันสูญพันธุ์ไปเลยให้มันสูญเกลี้ยงไปเลย นะ ให้มันเป็นหมันตายไปเลย คราวหน้าเลือกตั้งอย่าไปเลือกมันอีกเข้าใจไหมครับนี่ นะให้มันสูญพันธุ์สูญเกลี้ยงให้มัน ตายหาอยู่ นะ สอบตกให้มันตอบตกไปโลด นะครับ นะคนพวกนี้ฮะ อยู่ขวางประเทศครับเป็นจระเข้ขวางคลองเลย นะประเทศจะไปข้างหน้าก็ไปไม่ได้เจอไอ้พวกนี้ขวางเป็นเรือขวางคลองสุเอซเลย นะฮะ ดึงนั่นดึงนี่สกัดขานั่นสกัดขานี่ นะครับจำไว้ฮะเลือกตั้งคราวหน้าอย่าไปเลือกมันอีก
ไรปีเสียหนุนดวงมหาเศรษฐีใส่กันโควิดไม่ได้แต่เท่มาก
ไรอย่างแรง ไตปลาแห้งพัทลุงโทรศูนย์หกสอง แปดสามแปด เก้าเก้าห้าเก้า